สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมที่ติดตามทางช่องคอหวยหุ้นแบ่งปันกันรวยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นโค้งสุดท้ายหวยลาวพัฒนางวดวันที่ เก้า นะคะ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อย่าลืมนะคะเข้ามาดูแล้วนะยุ้ยก็ฝากกดติดตามให้ยุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับนะคะสำหรับ หวยชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดเด่นที่ยุ้ยนะคะ ให้ไว้สำหรับอ่างวดก่อนนะ งวดวันที่ สี่ มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็คือให้เฉพาะสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ตอนนี้มีอยู่ด้วยกันอยู่ สอง ห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องแรกที่เปิดนะ ยุ้ยก็ให้ไปที่ เจ็ด กับ แปด นะคะ อ่ะก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แล้วก็จะมีให้เป็นการชุดกันนะคะ เจ็ดสาม แล้วก็ แปดสาม นะคะ ก็ทั้งหมดก็จะอยู่ที่อ่า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ชุด อ่า ยี่สิบสี่ ชุดนะคะ ไปกลับบนล่างกลับ บนล่างกลับก็จะเป็น สี่สิบแปด ชุดนะคะ ทีนี้เรามาดูผล ผลที่ออกก็คือนะคะ เจ็ดหนึ่งแปดห้า นะ เจ็ดหนึ่ง นะคะ เข้าบนไปนะคะ เจ็ดหนึ่ง เข้าตรงๆเลยนะคะ แล้วก็มี แปดห้า ล่างนะ อ่า ไม่ใช่นะคะ เจ็ดหนึ่ง ล่างนะคะ แปดห้า บนนะคะ เข้าไปตรงๆบนล่างนะคะ งวดเมื่อกี้นะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ อ่า มาดูสมาชิกในห้องนะคะ รวยกันนะคะ อ่า เริ่มจากพี่คนนี้นะคะ ตาม แปดห้า ตั้งแต่ไทยนะคะ แกก็มาตามหวยลาวแล้วก็มาชนกับของแอดอีกนะคะ ก็ได้ไปนะ สำหรับงวดของวันที่ เก้า นะคะ มีนาคมนะคะ ก็มาแล้วนะคะ อ่า ยุ้ยก็เอามาแบ่งปันให้สมาชิกที่ติดตามทางช่องทั้งคอหวยหุ้นนะคะ แบ่งปันกันดูแล้วก็จะไปลงช่องหวยลาวนะคะ เลขเด็ดหวยลาวให้ด้วยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ยุ้ยก็จะให้เด่นที่ เก้า กับ ศูนย์ นะคะ เรามาดูตัวเจาะนะ ก็จะมี เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ แล้วก็สำหรับ ศูนย์ นะ ก็จะให้ที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด นะคะ แล้วก็จะมี ศูนย์ สอง กับ เก้าสอง เป็นชุดกันนะคะ อ่ะ ทีนี้นะ ก็จะเน้นให้นะคะ สำหรับเน้นก็จะเน้นให้ที่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ แล้วก็ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะคะ เน้นสุดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นที่ เก้าห้า แล้วก็ ศูนย์ห้า นะคะ สำสำหรับนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ
แล้วก็ อ่าสำหรับศูนย์นะก็จะให้ที่ศูนย์สาม
ในการไป
ศูนย์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ซื้อลอตเตอรี่ของประเทศลาวนะคะผิดพลาดประการใดยุ้ยก็ต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ศูนย์แปดนะคะแล้วก็ จะมีศูนย์สอง กับเก้าสอง เป็นชุดกันนะคะ